สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เวลา 6 โมงเช้าเราก็มาถึงกันที่บ้านกร่างแคมป์ไซต์แล้วนะครับ ก็ออกจากกรุงเทพกันมาเนาะประมาณสักตี 3แล้วก็มีแวะปั๊มแวะกินอะไรกันเล็กๆน้อยๆนะครับ ตอนนี้ 6 โมงตรงเราก็มาถึงกันที่ บ้านกร่างแล้ว นะครับ บ้านกร่างแคมป์ไซต์ก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นนะ ที่เดี๋ยวแวะพักกันแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็จะเข้าไปข้างในเพื่อไป ถ่ายนกกัน แต่ว่าอยากจะบอกว่า อากาศเย็นสบายมากๆเลยครับในนี้เนาะ หลังจากที่ไม่เจออากาศแบบนี้มานานมาก ที่กรุงเทพนี่ไม่ว่าจะกี่โมงตอนไหนก็ร้อนตลอด ตอนนี้ถือว่าเย็นสดชื่นดีจริงๆ อันนี้คือสภาพผู้ร่วมทริปเช้านี้ครับ <laughs> ตอนนี้ทริปก่อนทุกเดี๋ยวข้างใน
ตอนนี้เข้ามาด้านในแล้วนะครับ เราก็ ผ่านลำธารที่1เข้ามาแล้ว
ผ่านจากลำธารที่ 1 มาไม่เท่าไหร่ครับ เราก็จะมาถึงลำธารที่ 2 กัน ซึ่งตรงนี้ก็ต้องข้ามไป แล้วก็ตรงนี้อยากฝากไว้นิดนึงสำหรับรถที่เพื่อนๆเอามานะครับ ถ้าเป็นรถ 4 wheel นะครับ ยางหนายาง terrain ที่มันสามารถลุยได้ อันนี้มีปัญหาเป็น 4 wheel ก็ดี นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรถเก๋งหรือรถที่ยางบาง ยังไงอยากให้ระวังนิดนึง เพราะว่าการลงไปในลำธารถึงแม้น้ำจะไม่ลึก แต่หินอาจจะคมแล้วก็บาดยางได้นะครับ แล้วทางก็จะค่อนข้างขรุขระนิดนึง ซึ่งอันนี้ก็เป็นการทดสอบเจ้าตัว DJI Pocket 3 ได้อย่างดีเลยครับ ดูสิครับ มันแทบจะไม่สั่นเลย ภาพดูโอเคเลยทีเดียว เมื่อนั่งรถกันมาสักระยะหนึ่งครับ เราก็ไปถึงจุดนะครับ เราก็จอดรถแถวๆนั้นกัน
อันนี้จุดแรกนะครับ เราก็จะเข้ามาจอดรถริมทางเนาะใกล้ๆกับผีเสื้อ เราก็เดินเข้ามาเพื่อจะไปถ่าย บีบี หรือว่ากระเต็นน้อย 3 นิ้วหลังดำ Black Back นะครับ ช่วงนี้ได้ข่าวว่าน้องป้อนลูกอยู่ ก็เดี๋ยวไปดูกันครั้งที่แล้วเรามาน้องบิน เล่นน้ำนู่นนี่นั่นเอา โอเค ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันน้องก็จะทำรังอยู่ข้างในครับ ส่วนมากเท่าที่เห็นเนาะ ที่ได้ยินมาก็คือจะเป็นเหมือน คันดินแล้วก็น้องมาขุดรูทำโพรง ตามคันดินต่างๆ ใกล้ๆแหล่งน้ำ คูน้ำ แต่ว่าตอนนี้ น้ำแห้ง ดูสิครับเดินได้เลย นี่คือ จริงๆไปตรงนู้นไปตรงใต้ขอนไม้อันนู้นจะเป็นแอ่งน้ำอยู่ครับ แล้วก็รังน้องอยู่ตรงนี้
ตรงจุดที่เรามานั่งกันครับโดยภาษา สำหรับตากล้องถ่ายนกเนาะเราจะเรียกว่าบังไพรหรือบลายนั่นเองซึ่งด้านหน้าก็จะเป็นสแลน บังไว้แล้วก็เจาะรูให้ยื่นเลนออกไปถ่ายนกได้ นะครับเพื่อบังไม่ให้นกเห็นเราซึ่งเอาจริงๆผมว่านกก็รู้แหละแต่ว่ามันก็พอมีอะไรมาบังมันก็ดูมีความสบายใจขึ้นมานิดนึงในการที่จะเข้าล้างป้อนลูกทำกิจกรรมอะไรของมันไปแล้วก็อันนี้จะเป็นบลายอีกอย่างหนึ่ง นะครับอันนี้จะเป็นบลายที่นั่งเดี่ยวก็คือเป็นบลายที่คุมทั้งตัวเลยผมว่าอันเนี้ยใช้สำหรับนกที่ค่อนข้างตื่นแล้วก็มีความระมัดระวังเป็นพิเศษ นะครับบายลักษณะนี้เอาไปตั้งไว้แล้วเราเข้าไปอยู่ข้างในแล้วก็รอจนกว่าจะถ่ายนกเสร็จค่อยกลับออกมาถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเราเข้าเข้าออกนกอาจจะตื่นตกใจแล้วก็หนีไปเลยก็เป็นไปได้นะครับ พอสายหน่อยครับด้านในเนี่ยคนก็จะเริ่มเยอะแล้วผมก็เลยคิดว่าได้ภาพที่ค่อนข้างโอเคผมก็เลยถอนตัวกลับออกมาด้านนอก
ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นจากครึ่งวันรอบเช้าที่เราเข้าไปในแก่งกันแล้วนะครับ เราก็จะเข้าไปจอดรถแถวๆจุดที่เขาถ่ายผีเสื้อกันเยอะๆเนาะเข้าไปตรงนั้นซึ่งถามว่าได้อะไรบ้างวันนี้เนาะถือว่าค่อนข้างโชคดีเหมือนกันนะครับเราเข้าไปดักรอ กระเต็น3นิ้วหลังดำตัวจิ๋วหรือฉายาว่าบีบี เราก็ได้บีบีบินแล้วก็มี บีบีคาบอาหารมานู้นนั่นบินเข้ารูบินเข้าบินออกเนี่ยผมได้หมดแต่ไม่รู้ชัดไม่ชัดเดี๋ยวกลับไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็โชคดีอย่างนึงคือเจอพี่เขาบอกว่ามันชื่อ หัวขวานจิ๋วนะครับ2ตัวตัวผู้ตัวเมียกำลังอึบกัน นะครับก็ถ่ายทันพอดีเดี๋ยวเอารูปให้ดูเหมือนกันเนาะนี่เป็นโชคดีที่2ต่อมานะครับผมเคยไปตามล่ากระเต็นแดงที่สวนรถไฟเนาะตอนนั้นไม่เจอพลาดแต่ว่าที่เนี้ยเหน่งๆเลยครับจอดรอไม่ใช่เกาะกิ่งรอแบบใกล้ๆเลยถือว่าโชคดีมากจริงกับกระเต็นแดงที่นี่ เนาะ แล้วก็นอกนั้นก็ได้เข็นดงได้อะไรแต่ว่ามีพี่อาร์ตอีกท่านหนึ่งเขาก็เจอแต่แล้วอกเขียวด้วยเฮ้ยอันนี้ก็โชคดีเหมือนกันเนาะแล้วก็พี่เขาก็แนะนำผมว่าเนี่ยตรงเนี้ยมี อกเงินพญาปากกว้างอกเงินกำลังทำรังอยู่ก็ไปรอได้มานิดหน่อยสวยงาม นะครับอยู่แถวๆผีเสื้อนั่นแหละก็ถ้าใครมาก็ลองดูกันแล้วก็ตอนนี้ออกมาด้านนอกมาพักช่วงครึ่งทางที่แคมป์บ้านกร่างนะเพื่อทานอาหารกลางวันกันก่อนที่เดี๋ยวรอบบ่ายจะตัดสินใจกันอีกทีนึงว่าจะยังไงดีเมื่อกี้คุณแบงค์ครับจาก ZoomCamera ก็เดี๋ยวลองดูกินข้าวก่อนนะครับแล้วค่อยตัดสินใจว่าตอนบ่ายจะเอายังไงกันดีอาจจะไปนั่ง บ่อหรืออะไรยังไงเดี๋ยวว่ากันนะ
เราก็สรุปกันได้ว่าเดี๋ยวบ่ายนี้ครับเราก็จะเข้าไปที่บ่อนกกันน่าจะชื่อว่าบ่อของดาบทูล นะระยะทางก็ค่อนข้างไกลนิดนึงต้องอธิบายอย่างนี้ครับบ่อนกคืออะไรนะครับช่วงหน้าแล้งเนาะในป่าเนี่ยมันจะหาแหล่งน้ำค่อนข้างลำบากนะครับแล้วชาวบ้านก็จะมีแบบบ่อน้ำมีขุดไว้อะไรไว้อะไรเงี้ยนกมันก็จะมากินน้ำแล้วก็เล่นน้ำในบ่อนั้นๆที่ชาวบ้านเขาทำไว้ นะครับแล้วทีนี้เราก็ไปนั่งดักอยู่ในไพรอยู่ในบางไพรนี่แหละแล้วก็รอถ่ายน้องในระยะประมาณนึงไม่ไกลไม่ไกลจนเกินไปเขาเลยเรียกกันว่าบ่อนกเพราะว่าน้องก็จะมากินน้ำมากินผลไม้นู่นนี่นั่นอะไรอยู่ตรงนั้นนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าบ่อนกก็จะมีหลายบ่อใกล้ไกลต่างกันไปนะครับแต่เท่าที่ผมเคยฟังพี่ๆเขาเล่ากันมาเนาะถ้าบ่อไหนที่แบบอยู่ไกลหน่อยเข้าไปลึกหน่อยนกที่ลงก็จะแตกต่างจากบ่อที่อยู่ตื้นๆหรืออยู่ด้านนอกก็อาจจะมีอะไรแปลกใหม่ให้เราได้เจอมากขึ้นแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าทางเข้าก็จะค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำว่ารถต้องพร้อมคนต้องพร้อมจริงๆ
Call me back again tomorrow when you're sober. Signals fading, I got somewhere else to be. I'm an angel 'cause I love you and you're broken. You're the devil, you don't care how I feel. Yeah, I could get used to the magic of your love, but I know it's too good to be true. Yeah, I could get used to the magic of your touch. Yeah, I keep coming back to you.
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 4 โมงแล้วนะครับ ฟ้าก็เริ่มหึมหำหึมหำเหมือนฝนจะตกเนาะแล้วก็อย่างที่หลายๆคนทราบกันในป่ามันจะ มืดเร็ว ก็จริง ตอนนี้ 4 โมงก็เริ่มครึ้มๆและเริ่ม speed shutter เริ่มลำบาก ISO เริ่มต้องดันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่า ตอนบ่ายวันนี้ครับเรามานั่งเป็นบ่อนก อยู่ใกล้ๆกับเขตอุทยานเนาะ ก็ต้องบอกว่า คุ้มค่ามากๆ เพราะว่าได้นกเยอะมากๆเลยทีเดียวหลายๆตัวที่ไม่เคยได้มาก่อน นะครับก็มาได้ที่นี่ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูจำไม่หมดจริงๆเพราะมันเยอะมาก นะครับ มีสาลิกาเขียวก็ได้ที่นี่ มีนกหัวขวานอีก 2,000 มีอุ้ยเต็มเลยเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วบอกชื่อทีละตัวทีละตัวดีกว่าว่าเราได้นกตัวไหนยังไงบ้างเนาะแต่เยอะจริงๆคุ้มค่ามากๆส่วน บ่อนกเนาะก็อย่างที่ทราบก็มันเป็นแหล่งที่มีน้ำมีอาหารมีอะไรเงี้ยนกก็มาแบบช่วงแล้งอะครับมันจะดีในการนั่งบ่อเพราะว่าแหล่งน้ำมันจะน้อยน้ำมันจะหมดมันจะแห้งตรงไหนที่มีบ่อนกเนาะเขาก็จะเติมน้ำไว้นกก็จะมากินน้ำเล่นน้ำอะไรเงี้ยครับเพื่อประทังชีวิตเราก็รอถ่ายด้วยระยะนิดนึงไม่ได้เข้าไปใกล้มากเลนส์ที่ใช้ก็400 500 600อะไรเงี้ยผมได้หมดจริงๆ70 200ยังได้เลย นะเพราะหลายๆรูปผมก็ใช้แค่ระยะ200เองในการถ่าย ก็ลองดูครับก็สนุกสนานดีแต่ส่วนมากบ่อจะไม่ค่อยมีนกใหญ่สักเท่าไหร่ก็จะเป็นนกเล็กๆอะไรเงี้ยครับเนาะแต่ว่าก็ดีได้สีสันได้ความหลากหลายแล้วก็ได้นกอีกใหม่ๆอีกหลายๆตัวเลยเข้าคอลเลกชันแล้วก็มีนกที่เราไปตามหากันอย่างเช่น เจ้าตัว Hooded Pitta นะครับ ปรากฏว่านั่งๆอยู่น้องมายืนเคาะประตูอยู่ข้างหลัง หันไปถ่ายสบายมาก <laughs> ไม่ต้องไปตามหาที่สวนรถไฟเหมือนที่ผ่านมาน้องมาเคาะประตูหลังห้องเลย นะครับก็ออกมาเดินถ่ายกัน แล้วก็กระเต็นแดงก็เหมือนกันที่ไปตามหาเราไม่เจอเนาะวันนี้ก็เจอกระเต็นแดงที่ บ้านกลางแคมป์เข้าไปด้านในใกล้ๆกับจุดที่เขามาถ่ายผีเสื้อกันนะครับน้องก็ยืนให้ถ่ายแบบกดเพลินๆได้หลายวินาทีอยู่ก่อนที่น้องจะบิน หายไปนะครับ ก็ค่อนข้างโอเคนะ แล้วก็มีอะไรอีกล่ะ ตอนนี้ที่ผมอยากได้แต้วเราธรรมดาแต่ว่ายังไม่เจอเห็นพี่ๆเขาบอกว่าที่นี่ก็มีนะ แล้วก็หลายๆคนก็บอกว่าให้ไปที่บางปูมีลงก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสค่อยไปลองดูกันอีกทีหนึ่ง เนาะอ๋อแล้วก็ลืมบอกวันนี้สำหรับอุปกรณ์นะครับผมใช้ Alpha 7 Mark IV ประกบกับ FE 200 600 G F 5.6 6.3 นะครับของ Sony นั่นเองตัวนี้มีกันสั่นเนาะทั้งในกล้องแล้วก็ในเลนส์ ส่วนเรื่องการตั้งค่าการถ่าย นก เดี๋ยวสรุปให้ฟัง คร่าวๆนะครับ ถ้าเป็น มือใหม่เนาะ เอาชัวร์นะครับลองดูก่อนว่าเราถือได้ speed ต่ำสุดเท่าไหร่ กล้องมันมีกันสั่นเลนส์มันมีกันสั่นมันช่วยได้แหละแต่ว่าเราต้องดูว่าเราถือได้เท่าไหร่เนาะ แต่ว่าการมาถ่ายนกที่บางทีแสงมันน้อย แล้วเลนส์มัน f 6.3 บางทีเราก็ต้องใช้ขาตั้งช่วยเราก็ลด speed shutter ลงอาจจะเหลือแค่1/10 1/20 1/50 อะไรเงี้ยก็เปลี่ยนไปได้เพื่อไม่ให้ ISO มันดันสูงจนเกินไปจนภาพมันเละเทะเป็นวุ้น นะครับอันนี้ก็ฝากไว้เป็น trick เล็กๆลองดูเนาะถ้าใครอยากให้แนะนำเรื่องการตั้งค่ากล้องหรืออะไรยังไงก็คอมเมนต์มาครับ จะได้รู้ว่าสงสัยประเด็นไหนยังไงบ้างเดี๋ยวจะได้มาทำคลิปอธิบายให้ฟังกันอีกทีหนึ่งถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย